วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเบเบดกันนี่เบเบดผมนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ ซึ่งเบเบดปกติจะมีอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมเปิดเขาเรียกสติกเกอร์แต่ว่าผม ทำหายอะ สติกเกอร์มันหลุด นี่ที่ชุดผม แต่อันนี้มันหักนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ ดูความแรงเบเบดผมเดี๋ยวดู ผมตั้งใจทำให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดแล้วนะแต่น่าจะแป๊บเดียวนะมั้ง โอ้ยผมไม่รู้เอามือไหนถือเบเบดแล้วเนี่ยแล้วก็ถือเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับโอ้ยผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย เอาเป็นว่างั้นผมใช้ปากในการดึงเบเบดแล้วกันนะ ทุกคน มองพื้นก่อนนะสักพัก ดูนะครับเบเบด ความแรงเบเบด ดูผมจะส่องเบเบดให้ดู นี่เบเบดความแรงเบเบด
ไฟอย่าทำอีกแต่เดี๋ยวเขาตาย ได้ยินไหม
บอกเลยความแรงเบเบดเนี่ยโคตรสุดยอดสุดยอดจริงๆต้องใช้เทคนิคเพิ่มแสงซะหน่อย ผมจะซูมไม่ดูนะเบเบด
หูหลุดอีกนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเรียบร้อย โอ้ดูเหมือนเบเบดผมจะแตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อกันนะ
ออกมาสักก้อนแล้วก็ล้มหมด
ทุกคนอาจจะมองแปลกๆทุกคนมองพื้นไปสักแป๊บนะ ช่างเถอะทุกคนไม่ได้มองพื้นหรอก มองบ้านผมพื้นบ้านผมก่อน นี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว นี่เบบีผม เสร็จแล้วเฮ้ยซ้ายชุดอ๋อนั่นไง ผมมาเล่นให้ดูอีกครั้งนะ คุณ คงมองแปลกๆแล้ว นี่เบบีผมนะ คุณดูไปก่อนนะเดี๋ยวผม ใช้ใส่นี่ก่อน อ๋อได้แล้วเดี๋ยวผมหยิบเบเบมา รอแป๊บรอแป๊บมองพื้นไปก่อนนะ นี่เบเบ ผมจะช่วยแล้วนะ ผมว่าต้องมีที่ งั้นคุณมอง ไปอย่างนี้แล้วนะ โอ้โหถือกล้องไม่ได้นะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใช้ปากแล้วกันนะ โอ้โหไปเบตะอีกแล้วงั้นไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บอกเลยครับบ๊ายบายกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ